สวัสดีค่ะ พบกับช่องครอบครัวตัวกลม channel อีกแล้วนะคะ พี่น้องจ้า มื้อนี้ก็พาลูกชายหล้าไปแต่งล้อพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปกินให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้วเนาะ คันถ้าว่างก็สิได้เฮ็ดคลิปกินเด้อจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็มีแต่ไปกับไปจ้า ช่วงนี้ก็สิเดินทางบ่อยหน่อยพี่น้อง ก็สิเที่ยวแหน่ อิหยังแหน่ล่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็สิพาลูกชายไปบางแสนพี่น้องเอ้ย พุ้นละ หม่องแต่งล้อเขาก็อยู่ทางพุ้นละพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาอินเตอร์ไปเที่ยวนำจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้อินเตอร์ก็มาพี่น้อง แต่คุณยายละมุดบ่ได้มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้มาสามคนพ่อแม่ลูกจ้า พาลูกชายหล้าไปแต่งล้อพี่น้อง ไปใส่อันคิ้วล้อก่อน ข้อยไปเปลี่ยนแม็กกะยางมามื้อนั้น มันล้นคักโพดพี่น้อง ข้อยว่ามันล้นหลายโพดพี่น้อง มันบ่งามเนาะ ก็เลยสิพานางไปแต่งล้อจักหน่อยจ้ะพี่น้องจ๋า พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า คิดฮอดกันบ่พี่น้อง บ่ได้เฮ็ดคลิปกินให้พี่น้องเบิ่งตั้งหลายมื้อ ส่วนมากก็สิส่งสามทหารเสือพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งหั้นเนาะ ไปจ้ะ ไปร้านกันเลยจ้า พุ้นละพี่น้อง ก็โทรมานัดร้านเขาไว้แล้วว่าสิเอารถเข้ามา มาฮอดปึ๊บ แล้วก็โบกเข้าจอดพุ้นละพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ แต่เขาก็เฮ็ดแป๊บเดียวพี่น้อง เฮ็ดบ่โดนจ้ะ แป๊บเดียวก็แล้วแล้ว ข้อยฮอดติดเครื่องรถไว้เด้พี่น้อง อินเตอร์นอนหลับ ก็เลยให้นางนอนในรถ แล้วก็พ่อเขาอยู่เป็นหมู่อยู่ในรถพี่น้อง ช่างเขาเฮ็ดเร็วเด้พี่น้อง ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ แป๊บเดียวแล้ว ข้อยก็เดี๋ยวข้อยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อน ข้อยบ่มีคลิปอิหยังเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งหั้นแหม คลิปกินข้อยก็บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ส่วนมากก็ให้ซุมอยู่เรือนล่ะถ่ายให้ แล้วข้อยก็ตัดต่อให้พี่น้องเบิ่ง คันข้อยมีเวลาข้อยได้อยู่เรือนข้อยก็สิเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง ส่วนมากก็มีแต่ไปกับไปล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้อยู่อิหยังดอก นานๆ เทื่อได้ว่างนี่ล่ะพี่น้อง พู้น เขาก็เฮ็ดแป๊บเดียวพี่น้อง เดี๋ยวก็แล้วแล้ว บ่โดนเด้ เขาก็เฮ็ดงามงามดอกพี่น้อง ปราณีตคัก พุ้นน่ะ เรียบร้อยแล้ว จะว่าหล่อบ่ลูกชายข้อย เทื่อแรกไปเปลี่ยนแม็กกับล้อมา มันเป็นโหลนคักโหลนแน่ มันเป็นแบบมันล้นแหมพี่น้อง ทั้งโหลนทั้งล้นออกมาล่ะ เอา ข้อยก็เลยว่า เออ มาใส่คิ้วล้อนี่ล่ะ ให้นางจักหน่อยหนึ่ง มันสิได้ทรงอันคือนะพี่น้องนะ บัดทีนี้เสร็จแล้ว เสียเงินแล้วก็กลับเรือนได้เด้อพี่น้อง ข้อยมีส่ำนี้ล่ะ ธุระทุรังข้อย จิปาถะข้อยพี่น้อง ไปเรื่อยเปื่อย จั่งใดก็มีทั้งคลิปเที่ยวคลิปกินเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามข้อยแหน่เด้อจ้า คอมเมนต์ข้อยได้เด้อจ้า ติชมข้อยได้เด้อพี่น้องเด้อ อยากให้เฮ็ดคลิปอิหยังให้เบิ่งก็แนะนำมาได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็เดินทางกลับบ้านก่อนเด้อจ้า ไปแล้วจ้า พี่น้องจ้า บ๊ายบายจ้า